มัมมัมอะกินอิหยัง กินนำนะครับ แม่กินด้วยครับ อิหยังเต้นอิหยังเต้นสมนะ ตึ๊ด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 เอาเต้น ตึ๊ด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 อะเต้นจังได ตึ๊ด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  เอาเอาเอานั่งดีๆนั่งดีๆเดี๋ยวมันจะล้มครับ เดี๋ยวมันจะล้มครับ ไม่เอาครับไม่เอา ปุ้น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 ข้าวปุ้น ไหนข้าวปุ้นอยู่ไหน มีบ่ข้าวปุ้นเอ๊ะ อย่าไปแค่ขี้ดินเอามาเอามา อุ้ย สกปรกลวงหลายเว้ยมามา นี่ บ๊ายบาย บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ เฮ็ดจั่งใดบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บน่ะ อุ้ยแต่มัน บ๊ายบายก็บ่เป็น ใหญ่เป็นบ่าวล่ะ เจ้าปัญญา เจ้าปัญญา